สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุน พันล้านนะครับ เอาเหรียญของหลวงปู่เพิ่ม ปุญญวสโน หรือหลวงพ่อพระพุทธวิถีนายก แห่งวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม จัดสร้างเป็นเหรียญกฐินที่ระลึกนะครับ หรือแจกในงานกฐินของพนักงานไทยเทโรเมื่อปี พ.ศ. 2520 นะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2520 สำหรับแจกในงานบุญให้พนักงานที่ทำบุญในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2520 ในงานนี้มีการจัดสร้างสองเนื้อนะครับ ที่รู้ๆ กันมาก็คือมีสองเนื้อนะครับ คือเนื้อทองแดงและเนื้อนวะนะครับ เนื้อทองแดงยังแยกออกมาเป็นอีกเนื้อทองแดงลงยาอีกสองสีนะครับ ที่พบเจอกันในปัจจุบันนะครับ มีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ ที่มักเห็นกันในตลาดปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อเพิ่มท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งวัดกลางบางแก้ว หรือเป็นพระที่สร้างผงจินดามณีและเหรียญเจ้าสัวผู้โด่งดังที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับ เรามาดูเหรียญของหลวงปู่เพิ่ม ปุญญวสโน หรือพระพุทธวิถีนายกนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกรูปหนึ่ง ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วนี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ที่ระลึกกฐินพนักงานไทยเทโร ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2520 นี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่า พระพุทธวิถีนายก หรือเพิ่ม ปุญญวสโน วัดกลางบางแก้ว เรามาดูด้านหลังของห่วงเชื่อมนะครับ ที่มีรอยปิ้นของการเจาะเหรียญนะครับ หูเชื่อมของพระนะครับ จะมีรอยปิ้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระที่สร้างและมีการเจาะนะครับ จะต้องมีรอยปิ้นนะครับ ด้านหน้าของห่วงก็จะเป็นรอยเจาะด้านหน้าเนี่ยนะครับ เข้าไป ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของห่วงเชื่อมที่ สร้างขึ้นมาหลังตั้งแต่ปี 2500 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไม่ได้ลงยา จึงให้เห็นถึงเนื้อพระและผิวพระอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นดอกบัวนะครับ ด้านหน้าที่ใต้ฐานที่หลวงพ่อนั่งไว้นะครับ เป็นลายดอกบัวนะครับ ก็ชัดเจนและสวยงามนะครับ นี่คือใบหน้าของหลวงพ่อมีเมตตาและหน้าผากที่เป็นรอยเหี่ยวย่นของใบหน้าของท่านนะครับ ตาแก้มปากจะมีรอยย่นตึงนะครับ เหมือนวัยของหลวงพ่อในตอนนั้นนะครับ เรามาดูการออกแบบเหรียญก็ทำได้สวยงามนะครับ งดงามอย่างยิ่งนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลูกจันทร์นะครับ สวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เมื่อก่อนหาได้ง่ายนะครับ แต่ปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้วนะครับ เป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนเล่นพระสายนครปฐมหรือหลวงพ่อเพิ่ม ปุญญวสโน ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ รุ่นนี้ เพราะมีคนเล่นหาและก็เช่าเก็บกันก็เยอะนะครับ แล้วก็มีคนปล่อยก็เยอะนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2520 ถือว่าเป็นเหรียญลึกอีกรุ่นหนึ่งที่ทันหลวงพ่อเพิ่ม ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ เป็นพระดีที่มีเจตนาดีอีกรุ่นหนึ่ง เพราะเป็นรุ่นที่เขาทำแจกในงานบุญกฐินนะครับ และเป็นรุ่นที่ออกแบบได้สวยงามอย่างยิ่งนะครับ ดูเนื้อหาและความเก่าของเนื้อพระก็สวยงามและขึ้นคอได้อย่างสบายใจไม่อายใครนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทันท่านได้ปลุกเสกนะครับ หลวงปู่เพิ่ม ปุญญวสโน หรือหลวงพ่อพระพุทธวิถีนายก แห่งวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นของดีของวัดกลางบางแก้วอีกรุ่นหนึ่ง ที่ลูกศิษย์ลูกหาให้ความสนใจ และบรรดานักสะสมพระหรือเหรียญก็ให้ความสนใจนะครับ เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะครับ เพราะพระรุ่นนี้ก็เริ่มหายากและไม่ค่อยพบเจอในวงการพระแล้วนะครับ จึงเป็นพระที่มีคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะเจตนาการสร้างที่ดี และก็พระที่หลวงพ่อเพิ่มท่านได้ปลุกเสกไว้ ก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ให้ความสนใจและเก็บ บูชาหรือว่าปล่อย หรือเปลี่ยนมือให้คนอื่นไปก็เยอะนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่หายากแล้วนะครับ วันนี้ผมจุนพันล้านเอาพระหลวงปู่เพิ่มรุ่นที่ระลึกกฐินพนักงานไทยเทโร ที่สร้างเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2520 ให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกันกับผมว่าพระรุ่นนี้เป็นของดีและมีคุณภาพอีกรุ่นหนึ่ง ดังนั้นใครที่มีเก็บรักษากันไว้ให้ดีนะครับ ถือว่าเป็นของดีเมืองนครปฐมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ และเป็นรุ่นที่หลวงปู่เพิ่มท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ วันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข ได้เจอแต่พระแท้และเหรียญแท้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามจากผมจุนพันล้าน ขอบคุณครับทุกท่าน สวัสดีครับ